สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรูปแบบวิดีโอนั่นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยช่วงนี้เจอกันบ่อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าออนตั้งใจจะพยายามทำวิดีโอให้ดูกันบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอการแต่งหน้า การทำผมหรือการรีวิวผลิตภัณฑ์นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะออนร่วมกับทางแบรนด์ Mille นะคะ แบรนด์เครื่องสำอางนำเข้านะคะน่ารักน่ารักจากเกาหลีที่มีแพคเกจจิ้งแบบว่าเจ้าหญิงมากๆนะคะ ได้จัดทำวิดีโอ how to ลุคนี้ขึ้นมานะคะ ภายใต้ชื่อลุคว่า The Perfect Combination of Rosy Aura Glowing Skin นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่แบบว่าเน้นการแบบว่าเผยผิวที่ดูมีความวาว มีความฉ่ำในตัวแบบว่าดูกำลังดีไม่เยอะเกินไปนะคะ ที่สำคัญจะเน้นโทนการแต่งหน้าที่แบบว่าเป็นโทนสีชมพูนะคะ ให้เข้ากับดอกกุหลาบอารมณ์เหมือนว่าดอกกุหลาบแรกแย้มนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เครื่องสำอางที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีทั้งตัว Rosy Aura Collagen มี BB มีดินสอเขียนคิ้ว liner ทั้งแบบน้ำและแบบดินสอนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ตั้งใจจะมาลองแต่งให้ดูกันค่ะ ยังไงเดี๋ยวสาวๆลองไปดูกันได้เลยค่ะ
เริ่มกันด้วยการที่เราผสมตัว Rose Aura Collagen นะคะ ควบคู่กับตัว Whitening Rose BB Cream นะคะ สี Silky Ivory หรือสีเนื้อนั่นเองค่ะ ในอัตรานะคะ 1:1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ออนจะคนผลิตภัณฑ์ทั้ง2ตัวนะคะ ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เริ่มแต้มทั่วหน้า 5 จุดนะคะ โดยจะเริ่มแต้มบริเวณหน้าผาก แก้มทั้งสองข้าง สันจมูก และคางนะคะ หลังจากนั้นออนจะค่อยๆใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยให้ทั่วหน้าค่ะ เมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะวอร์มมือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มือเนี่ยอุ่นนะคะ ประคบทั่วหน้าเบาๆนะคะ ก็จะช่วยให้เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเกาะติดกับหน้ามากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ออนจะใช้ BB ตัวเดิมนะคะ ค่อยๆปกปิดแพนด้านะคะ ใต้ดวงตาของเรานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยปกปิดได้ดีมากนะคะ ใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้เลยค่ะ ออนจะค่อยๆใช้นิ้วนะคะ กดอย่างนี้เลยเบาๆนะคะ ให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการใช้แป้งนั่นเองค่ะ ก็คือตัว Whitening Super Collagen Rose Pact SPF 25 PA บวกๆค่ะ ตัวนี้เป็นแป้งพับผสมรองพื้นนะคะ ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มีกลิ่นกุหลาบอ่อนๆนะคะ ออนจะค่อยๆกดเบาๆให้ทั่วหน้านะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็มาต่อกันด้วยตัวนี้เลยดินสอเขียนคิ้วนะคะ กับตัว Mille Celeb 3D Eyebrow Waterproof นะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่เด่นและดังมากๆนะคะ ของแบรนด์นี้ เพราะว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วที่มาในรูปแบบหัวตัดนะคะ แล้วเวลาเขียนอาจจะเขียนเส้นคมเขียนง่ายนะคะ ที่สำคัญเขามีแปรงที่แถมมาในแท่งเดียวกันด้วยนะคะ ทำให้เวลาที่เราเขียนคิ้วเสร็จเนี่ย เราสามารถปัดส่วนเกินของการเขียนคิ้วเนี่ยออกนะคะ แล้วก็ช่วยให้คิ้วของเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ออนจะลงอายแชโดว์นะคะ สีชมพูให้ทั่วเปลือกตานะคะ เน้นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เพื่อให้ดูหวานดูสดใสนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตามมาด้วยตัวนี้เลยค่ะ Black Fix Liquid Liner Waterproof นะคะ หรือว่า Eyeliner ที่เป็นเนื้อ Liquid นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำเส้นคมชัดนะคะ แล้วก็เขียนง่ายค่ะสำหรับออนนะคะ เส้นที่ออนเน้นวันนี้นะคะ จะเป็นเส้นที่ไม่หนามาก แต่ว่าเน้นหางตานะคะที่ดู แบบว่ามีหางขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูไม่เศร้านะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังจะได้ลุคหวานๆด้วย ต่อมานะคะออนก็จะใช้ตัวนี้เลย Max Black Gel Liner Waterproof นะคะ เขียนขอบตาล่างนะคะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์ดินสอเนื้อเจลนะคะ ที่มีความนุ่มมากนะคะ เส้นไม่แข็ง แต่ว่าออนจะไม่เขียนให้เส้นหนานะคะ เพราะออนต้องการให้ดวงตาเนี่ยดูแบบว่า soft หวานๆนะคะ ดูไม่แข็งแล้วก็ไม่ดุค่ะ ดังนั้นออนจะเขียนอ่อนๆตามในวิดีโอแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่ขาดไม่ได้นั่นเองก็คือขั้นตอนของการทำ shading และไฮไลท์จมูกค่ะ ออนจะไฮไลท์จมูกนะคะ ตรงช่วงสันจมูก แล้วก็ shading ตรงช่วงปีกจมูกนะคะ หลังจากนั้นนะคะออนก็จะใช้ blush on ที่เป็นโทนสีชมพูนะคะ ปัดเบาๆทั่วพวงแก้มค่ะ โดยเน้นให้ดูสดใสนะคะ แล้วก็ดูแบบว่ามีประกาย Aura ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการติดขนตาปลอมค่ะ เพื่อให้ขนตาเราเนี่ยดูฟรุ้งฟริ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูเป็นสาวหวานขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เข้ากับลุคนี้นั่นเองค่ะ ปิดท้ายนะคะ ด้วยการทาลิปค่ะออนเลือกลิปโทนสีชมพูที่เนื้อกึ่ง gloss นิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูสวยนะคะ แล้วก็ดูไม่หนาจนเกินไปค่ะ
ค่ะหลังจากที่แต่งกันเสร็จไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ กับ Look The Perfect Combination of Rosy Aura Glowing Skin นั่นเองนะคะ ยังไงลองไปแต่งตามกันได้ เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ